สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วช่องเที่ยวกับอะไรอ้อ
เที่ยวกับบั
ครับผมวันนี้เรามาเรามาอยู่ที่งานเขาเรียกว่ามาอยู่ในวันสิ้นปี
ง
ในวันสิ้นปีเขาดาวเขาดาววันสิ้นปีเป็นคืนที่วันที่สามสิบเอ็ด
วันเขาดาว วันสิ้นปี ที่เดิม
ที่เดิมนะครับ ก็วันนี้มา Chonburi Mountain อีกแล้ว เป็นรอบที่ห้า ห้าหรือสี่
ประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณห้า
อ่าประมาณห้าหรือสี่นะครับ
อ่า
ก็วันนี้เขาจะมีกิจกรรมประมาณสองทุ่มก็
ย้อนแสง
จับของขวัญ
อืม
เราได้เรียกเบอร์มาแล้ว
หกสิบ
หกสิบนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้เนี่ยของขวัญเขาจะตั้งว่าไม่ต่ำกว่าสามร้อยใช่ไหม
อ่าใช่
ได้ซองอันนี้มาด้วย
ในของขวัญจากทางร้านเอ้ยไม่ใช่ของขวัญจากทางร้าน
ตอน เออของขวัญจากทางร้าน ของสัมมนาคุณ
อ่า
คนที่นำของขวัญมาเนี่ย ก็จะได้อันนี้หมด
เขาจะได้กิฟต์เซต
อ่า จะได้กิฟต์เซตจากทางร้านหมดทุกคนอ่าใช่
ของสมนาคุณอ่า
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดดู นี่ ดูเลขเบอร์ด้วย หกสิบ นี่
งวดหน้าแล้วกันนะ แทนแทนโอ้โห
นี่
มันคือไฟฉายโดเรมอน
ก็จะเป็นไฟฉายนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ย
เอ้ย กำลังอยากได้พอดี
จะเป็นไฟฉาย
กำลังอยากได้เวลาเออ
เอามีไฟด้านข้างด้วย
กำลังอยากได้เป็น
ก็ จะเป็นไฟฉายอันนี้นะครับ
ชาร์จยู เอส บี
จะเป็นไฟฉาย ยู เอส บี ซึ่งจะเป็นของ อ่า สำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมกับทางร้านตรงนี้ทางร้านจะแจกให้นะครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวในส่วนของการจับของขวัญเนี่ย ตอนสองทุ่ม
อืม
ก็จะได้อะไร
เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวผมไปถ่ายดูอีกทีนึง ถ้ายังไงขอบคุณกับทางพี่เจ้าของร้าน Chonburi Mountain ด้วยนะครับ มากันจนรู้จักสนิทกันแล้ว
เย่เย่เย่
โอเคไป
เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันว่าพวกเราจะได้อะไร
อืม ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ด้วย
เย้
ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นอะไร
เราจะไปลงทะเบียนเล่น อาร์ ซี
ตามหา
อาร์ ซี
อาร์ ซี คืออะไร ปริศนา
อ่ะ ไม่ อาร์ ซี คือโลโก้ของ Chonburi Mountain
อ๋อ
ไปเลยไปลงทะเบียนกัน เย้
อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เรา
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาลงทะเบียนเล่นเกม อาร์ ซี อยู่ ก็คือ อาร์ ซี ก็คือหารูปโลโก้ของทางแคมป์
ไหนดูกัน
อ่า เนี่ย อาร์ ซี หา หารูปโลโก้ของแคมป์ Chonburi Mountain ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีว่าให้เราต้องหาทั้งหมด
อ่า
หกอาร์
อืม
ซี ก็คือแสงสุดท้ายแยกซ้ายบนถนนคนเดิน เราก็ต้องไปหาตามที่คำใบ้
อืม อ่าแล้วก็ที่สอง
ที่สอง สักงามห้องน้ำหญิง อ่า สาม ยูคาเอ็นเด่นสง่าริมทาราตรงนู้นแน่เลย
อืม
กองไฟไม่ใส่ฟืนมันก็ดับ อ่า ตรงนี้ เซลฟี่รูปคู่ชูสองนิ้วบนสะพานไม้ สะพานไม้ อ๋อ ตรงนี้ อ่ะ ข้ามลำธาร แหงน แหงนมองฟ้ามุ่งหน้าสู่ธารา
ข้ามลำธารตรงไหนวะ
เราต้องตีตีความนะ ถ้าใครได้เวลาที่ดีสุด สาม ทีมนะมีของรางวัล
โอเค ไปกันเรา
โอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเราก็เริ่มนะ ไปยัง
อืมไปเลยไปบอกเขาเลย
ไปยัง Let's go
อ่ะ
กลับมาแล้ว หลังจากที่เราเล่น อาร์ ซี นะคะเกมอาร์
อืม
ซี ของของ Chonburi Mountain มา เขาจะมีหก หกด่าน หกฐานให้เราไปหาตามคำใบ้มา
อืม
สรุปเราใช้เวลาไปน่าจะประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า นาที
อ่า
เราต้องมาลุ้นกันว่าเวลาเราจะดีที่สุดไหม
เขา เขาบอกว่าใครทำเวลาได้น้อยที่สุด
ก็คือใช่ทำเวลาได้ได้ได้เร็วที่สุด
สามอันดับจะได้รางวัล
สาม อันดับจะมีของรางวัล
อืม
เราก็ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ ทุ่มสุดตัว
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไร
เดี๋ยวมาดูกัน โอ้งานนี้สุดยอดเลยอะ
เอ้ย แล้วเดี๋ยวอย่าลืมสองทุ่มมีจับรางวัลด้วย
สองทุ่มมีจับรางวัล ก็น่าจะประกาศผลครั้งเดียว
อ่า โอเค เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน
เดี๋ยวมารอลุ้นกันได้เหงื่อเลยวันนี้
อืม
ดีนะยังไม่อาบน้ำ
โอเค ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นตอนสองทุ่มว่าจะได้รางวัลอะไรนะครับเป็นคืนเข้าดาว
จะบอกอะไรให้ เกือบคำใบ้แรกเลย แสงสุดท้ายซ้ายมือบนถนนคนเดิน
เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเต็นท์เราอยู่ตรงนี้
เต็นท์อยู่ตรงนี้ค่ะ คำใบ้แสงสุดท้ายซ้ายมือสุดบนถนนคนเดิน
<laughs> อยู่ไหน
สรุป
อันนี้คือหน้าเต็นท์
โดยรวม อยู่ตรงนี้
<laughs>
โอ้โห
นี่ทางลานเนี่ยเขาจัดกิจกรรมช่วงเขาดาวปีใหม่
ใช่ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวช่วงสองทุ่มเนี่ยจะมีจับของรางวัลอีกทีหนึ่ง
ใช่
นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตอนนู้นกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
อืม ตรงไหนก็ได้
อ้าวมาแล้วนะครับมาแล้วนะครับอ่าอ่าตรงนี้ไม่ได้มีหนังกลางแปลงนะแต่เรามารับรางวัลกันนะ <laughs> นึกถึงสมัยก่อนนะมานั่งดูหนังกลางแปลงก็นั่งชิวๆเนาะไม่ทัน
หนาว เบิร์ดยกเก้าอี้มานั่งเนี่ย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that.
ทะแด และนี่ก็คือของรางวัลที่เราไปจับมา
อันนี้เป็นหมายเลขสี่สิบหก
เราได้ของเต็นท์หมายเลขสี่สิบหกแกะเลยนะ
เดี๋ยวได้
โอ้โห ห่อมาอย่างดีครับ แกะไม่ได้ครับ
เออ
ไม่อยากจะฉีกไง
ฉีกเลย
แต่ก็ต้องฉีกกันนะ
อืม
อุ๊ย เป็นกล่อง <laughs> แต่เหมือนจะเป็นหัวมัน ไม่เป็นไร
เอออะไรเขียน ร่วมสนุกครั้งอย่าซีเรียส
เหมือนจะเป็นพัดลมเลย
เฮ้ยพัดลม น่ารัก
หัวมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยน่ารัก
ใช่ไหม
ใช่
ทะเดเดเดนอาพัดลม
นี่
พัดลม เห็นไหม
ไหน
นี่ อ่ะดูชื่อมันก่อน
อันนี้ของรางวัลนะครับ
ของรางวัล
เราได้พัดลม
ทะเดเดนทะเดเดน ทะเดเดน
เฮ้ยน่ารัก
พัดลมเป็ดเนาะ นกเป็ด
เฮ้ยน่ารัก
อะไรนะเขาเรียกนกเพนกวินเหรอ
เออเฮ้ยแกมาดูดิ
เฮ้ย น่ารัก สีดำที่เราชอบด้วย
ไหน
เย้ เรากำลังอยากได้พัดลมใหม่อยู่พอดีเล
ไหนขอ
ย
โอเค
โอเค
อันนี้ก็อ่ะขอบคุณพี่เขาหน่อยขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ชื่ออะไรเอ่ย
ขอบคุณเต็นท์ เต็นท์ number สี่สิบหกแล้วกัน
อ่าถ้าถ้าเกิดว่าพี่เขาได้มาดูถ้าเกิดว่าพี่เขาได้มาดูคลิปเรานะ
อ่า
อ่าถ้าเกิดพี่เขาได้มาดูคลิปเราในวันปีใหม่นี้นะครับ
อ่า
ยังไงทางช่องเที่ยวกับบังบังเบิร์ดนะครับแล้วก็อาแอช่องเที่ยวกับบังนะครับขอขอบคุณพี่มากๆเลย พอดีว่าพัดลมเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ซื้อใหม่ด้วย
ยังไม่ซื้อใหม่
ใช่เราอยากได้แบบนี้อยู่พอดี
เราอยากได้แบบตั้ง กับพื้นอย่างนี้อยู่
โอเคอ่ะหยิบหยิบหยิบเรียกให้ดูหน่อย
น่ารัก นี่งวดนี้เลยนะ สี่หก
ขอบคุณมากนะคร
ขอับคุณค่ะ
บ สี่สิบหก
จ
ขอบคุณขอบคุณิพี่เต็นท์สี่สิบหกด้วยนะครับได้ของถูกใจมากๆโอเค
ว เย้
ไปเจอกัน
จู
หลังจากดูกิจกรรมเคาน์ดาวน์ของลานนะครับเราก็จะมาขออัปเดตลานกางเต็นท์เพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะครับ
바람이 불어온 그 밤에 꺼진했던 조각
ลานกางเต็นท์ Chonburi mountaincamp นะครับตอนนี้ก็ได้มีบ้านพักให้พักแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่สะดวกในเรื่องการกางเต็นท์นะครับ ในส่วนของตัวบ้านพักที่เป็นกระโจมสามเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้เนี่ยด้านหน้าก็จะมีเป็นเก้าอี้สองตัวนะครับ แล้วก็มีโต๊ะหนึ่งตัวนะครับสำหรับ ท่านใดที่มาพักแล้วต้องการปิ้งย่างหน้าเต็นท์นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนภายในห้องพักเนี่ย ก็จะมีพัดลมนะครับ ที่นอนโต๊ะวางของนะครับตะกร้าผ้านะครับ ก็สามารถพักได้ห้องหนึ่งโดยประมาณก็สองคนนะครับ
지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ
빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 It's alright.
โซนนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เป็นวิวภูเขานะครับ
정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ ในส่วนที่เป็นวิวแม่น้ำนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวิวภูเขานะครับ
비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright.
สำหรับ Chonburi mountaincamp นะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจจะเข้ามาพักกางเต็นท์หรือมาพักเป็นบ้านพักที่เป็นกระโจมนะครับ สามารถติดต่อไปกับทางเพจ Chonburi mountaincamp ได้เลยนะครับ ช่วงนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ขอให้จองก่อนเข้าพักนะครับ
It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지.